โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับ FC ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่า เดี๋ยวดูกันนะลิขิตแห่งศาสตราโอ้โห กิจกรรมนี้มันดียังไงเหรอยังไงเหรอยังไงเหรอกิจกรรมนี้นะ FC นะ สามารถให้เราได้ลุ้นรับ skin พลาสติก Lux ได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็น skin พลาสติก Lux นะครับ FC ไปดูกันตรงนี้นะครับ เป็นไงล่ะ FC เห็นแล้วอยากได้ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าลุงลีจะได้ไหม ก่อนอื่นเลย ไปที่หน้าแรกนะครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับลิขิตแห่งศาสตราคลิกเลย FC ชมามาแล้วครับ FC คราวนี้เขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลก่อนนะ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ FC ก็ยิ่งเปิดไพ่มากขึ้นจะใช้ RP มากขึ้นนะ เป็นระดับเลยนะ 0 3 6 3 6 5 4 5 4 5 4 7 2 7 2 1 4 4 อันนี้ลุงไม่ได้ใบหวยนะครับ FC นะครับนี่เป็นการค่าใช้จ่ายในการใช้โอเค เรามาดูกันนะครับ FC เรามาลุ้นกันนะครับ FC ก่อนอื่นเลยนี่อะไรเนี่ย ถ้าเปิด 10 ครั้งจะได้ออฟ1ลูก ถ้า 20 ครั้งก็ได้แพ็ค1แพ็คและถ้า 45 ครั้งล่ะโอ้ถ้าเราเปิดครบ 45 ครั้งนะครับ FC เราได้ไปเลยว่ากินเพชร Lux บวกกรอบนะครับผม ก็ 45 ครั้งนะ โอเค แล้วก็มีการ refresh ด้วยใช้ 99 RP นะครับ FC ก่อนอื่นเลยลุงเลือกรางวัลพิเศษก่อนดีกว่า ออฟให้เรามาเลือกแค่อะไร5ลูก 5 ลูกก็เท่ากับ epic นะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็แจ็คพอตคือออฟ5ลูกก็ skin พวกนี้น่าจะเป็นระดับ epic นะครับ ระดับ 1,350 RP ยืนยัน โอเค ยืนยันครับผมเรื่องรางวัลแจ็คพอตเป็นอย่างนี้ โอเค ปึ้ง มันก็สรุปมา มันมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 นะครับ เราต้องเลือกให้เหมือนกัน เราถึงจะได้รางวัลนั้นนะครับ ถ้าเราอยากได้ skin Lux สีทองนะ บวกกรอบเนี่ย เราจะต้องกดสุ่ม 45 ครั้ง มันการันตีได้เลยนะครับ FC โอ้ 45 ครั้งก็น่าจะใช้ RP เยอะอยู่นะ ครั้งแรกมันโปรฟรี เราลุยเลย ครั้งแรก เอาตรงไหนดีวะ ตรงกลางหัวใจเลยนะครับผม
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ยืนยัน เอา ลุงเปิดไปแล้วนะครั้งแรก รางวัลพิเศษลุงออกตรงนี้ ดังนั้นลุงจะต้องหารางวัลพิเศษ ซึ่งรางวัลพิเศษของลุงอ่ะ จะต้องอยู่ภายในนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ FC เรามาลองลุ้นกันนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน ลุย ก็คือการเปิดแต่ละครั้งนะครับ FC มันจะให้โทเค็นมัน1โทเค็นนะครับ เยอะมากเลย โอเค ไม่เป็นไร มา ครั้งที่ 3 ก็ใช้ 36 RP เรามาลุ้นกันว่าลุงจะแจ็คพอตแตกไหมเนี่ย ยืนยัน โอ้ยครั้งที่ 3 ลุงได้โทเค็นนะ ครั้งที่ 4 ล่ะ ครั้งที่ 4 ใช้ 55 RP นะครับ FC ยากแล้วยากแล้วเจอไหมเนี่ย โอ้ยครั้งที่ 4ลุงได้กุญแจบวกกล่องเฮดเทคมาครั้งที่ 5 ใช้ 54 RP นะ เจอไหมเนี่ยอ่ะ ช็อกเคนไปนะ FC ครั้งที่ 6 ใช้ 54 RP ใกล้กันเปล่าเนี่ย โอ้ได้ออฟ บาไปแล้ว ครั้งที่ 7 ใช้ 72 RP นะครับ FC เอาไว้ดูท่าจะเกลือกิจกรรมนี้ โอ้นี่ได้ออฟมาแมทออฟมา 1 ครั้งที่ 8 ใช้ 72 RP อยู่ใกล้กันเปล่าวะอยู่นี้ไหมอยู่ข้างล่างไหมเนี่ย ตึงตึง โอ้ยโทเค็นนะโอ้กิจกรรมนี้อย่างเกลือเลย ครั้งที่ 9อ่ะ โอ้ยได้โทเค็นอะไรกันครับเนี่ย FC ครั้งที่ 10ล่ะนี่ปะ ได้ออฟลุงเปิดไป 10 ครั้งแล้วนะครับ FC ลุงเปิดไป 10 ครั้งแล้วลุงใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 10 ครั้งโอ้ย หัวเริ่มร้อนแล้วครับ FC <laughs> ดูท่ากิจกรรมนี้ยากอะไม่ดวงยากหรือว่าเราดวงลุงไม่มีวะเนี่ย 11 เปิด 216 RP อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ป่ะมุมท้ายสุดแจ็คพอตแตก ครั้งที่ 12 นะใช้ 216 RP เพื่อตามหาแจ็คพอตนะครับ FC อยู่ด้วยกันไหมอยู่ติดกันไหมอยู่ติดกันไหม เย้โอ้โหได้ถุงอ่ะสุดๆ FC สุดๆตอนนี้จะหมดแผงแล้วนะเนี่ย 12 ครั้งจะหมดแผงแล้วเนี่ยมาครั้งที่ 13 ครั้งที่ 13 ก็ใช้ 216 RP นะจะหมดแผงแล้วลุงจะเหมาหมดแผงแล้ว โอ้ยได้ถุงเฮ้ยนี่อย่าลืมนะครับครบ 10 ครั้งกดรับตรงนี้ด้วยนะครับ FC กดเลยครั้งที่ 12 ใช้ 288 RP แจ็คพอตจะแตกไหมหรือแจ็คพอตจะไปออกใบสุดท้ายเรามาลุ้นกันครั้งที่ 12 ดูซิว่าแจ็คพอตจะแตกไหมลุย อ้าว แจ็คพอตครั้งที่ 12 ก็ไม่แตกนะครับ FC เปิด 14 ครั้งแจ็คพอตไม่แตกใช้ไป 1,602 RP แล้วคือเกินงบที่ลุงคิดไว้แล้วนะลุงกะว่ากิจกรรมหนึ่งลุงจะจัด 1,570 RP นะครับ FC สรุปแล้วก็คือกิจกรรมนี้ลุงแจ็คพอตไม่แตก ลุงจะไปต่อไหมเนี่ยถ้าไปต่อก็คงต้องเหมาแผงอะ ถ้าเหมาแผงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยเกือบ 2,000 กว่า RP เฮ้ยเหมาแผงถ้าเราเหมาแผงนี้เราก็จะมีโอกาสได้อะไร ได้สุ่ม skin 750 RP นะครับ FC กับออฟ5ลูกอีก 360 RP เพื่อลุ้นสุ่ม skin หรือลุ้นออฟ5ลูกคิดหนักเลยอะเหมือนลุงกำลังตัดสินใจว่าลุงจะ เลือกของ2อย่างนี้โดยใช้ ส่วนลด ได้รับส่วนลด 50% ทำโคตรเกลือเลย FC แจ็คพอตไม่แตกเปิดไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง14 ครั้งไปให้สุด FC ไปให้สุดนะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ยังไงก็ขนาดนี้แล้วก็จัดไป อ๋อ โอเคนะครับ FC ลุงเปิดไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ครั้งใช้ไปทั้งหมด 1,962 RP นะครับ FC ถ้าลุงกดครั้งสุดท้ายครั้งที่ 16 ลุงได้แน่เลยรางวัลพิเศษก็คือแจ็คพอตแตก ถามว่ากิจกรรมนี้ลุงเกลือมากเลย เพราะลุงต้องเปิดไพ่ทั้งหมดถึงจะแจ็คพอตแตก นี่ถือว่าเกลือมากเลย เป็นดวงศูนย์เลยนะ ตอนนี้นะครับ ลุงเกลือแล้วลุงจะไม่เปิด อันที่ จะไม่เปิดนี้เลย จะไม่เปิด ยังไงก็ไม่เปิดอะเอา 432 RP ที่ลุงจะจ่ายเพื่อที่จะได้ลุ้นออฟ 5 ลูกเนี้ย ลุงขอแจก FC ดีกว่านะครับผมแจกออฟ FC 1 ลูกเลยให้กับ FC เลย คนที่ คอมเมนต์กิจกรรมนี้คนแรกรับไปเลยออฟ1ลูกนะครับ FC กดกระดิ่งช่องลุงอะยังไงมันมีโอกาสเห็น first อยู่แล้ว นะครับถ้าใครกดกระดิ่งแล้วเข้ามาดูจนถึงตอนเนี้ยจนถึงจังหวะเนี้ยแล้วคอมเมนต์เลยว่าคอมเมนต์ keyword นี้เลยนะต้องเป็น keyword นี้ keyword เดียวเลยนะ keyword ก็คือลุงลี Gaming Channel นะครับโอเค ใครพิมพ์คนแรกรับไปเลยออฟไปดูของรางวัลที่ได้ดีกว่านะครับสรุปก็คือลุงเปิดมาทั้งหมด15 ครั้งใช้ไป 1,962 RP จะได้อะไรเคยได้ skin มา 1 อันนะเป็น skin ระดับ 750 RP ถึง 975 RP นะ และรางวัล ที่เหลือก็คือได้โทเค็นมาประมาณ 200อะนะครับ FC แล้วก็ได้ออฟมา 1 ออฟมาทั้งหมด 3 ลูก แล้วก็ได้ เฮดเทคเชสมา 1 กอง แล้วก็ได้ถุง มา 1 ถุง เปิดออฟก่อนเลยนะ FC ลุ้นกัน Legacy นะครับของโซน่านะครับผมคราวนี้มาเปิดออฟต่อนะครับ FC ออฟอีก2ลูก 2 ลูกลุ้นกัน ลุย โอ้เอ้า อ๋อ มันเปิดทีละลูก ได้ชิ้นส่วน skin epic มานะครับ มาอีกลูกหนึ่งล่ะ โอเคซอมบี้นะครับ Slayer เหรอ Slayer จิงนะครับผม ไอเทม Legacy หลังจากนั้นก็ เปิดกล่องหนึ่งกล่อง ได้ชิ้นส่วนแชมเปี้ยน แล้วก็เปิดถุงนะครับลุย โอ้ได้แค่4อย่างเองถุงนี้ โอ้ได้ไอเทม Legacy มานะครับแต่เป็นชิ้นส่วน skin นะครับ FC อ๋อแล้วก็ได้ gemstone นะครับผม มาตอนนี้สรุป skin ที่ลุงได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 skin โอเคลุงจะสุ่มได้2 skin นะ จัดไป สุ่มเลย ลุยๆไปเลย โอ เคได้ skin ระดับ epic 1,350 RP โอเคโอเคต่อด้วย Legendary Legendary ตึง ไอ้ฟรีโคตรเกลือโคตรเกลือเลย skin นี้ สุดๆอะ โอ้วันนี้ลุงเกลือสุดๆ สรุปเลยนะครับ FC เหมือนน้ำตาจะไหล ความเกลือนี่มันเค็มแสบสะท้านหัวใจ สรุปลุงใช้ไปทั้งหมด 1,962 RP นะครับ สุ่มเปิดกิจกรรมเปิดการ์ดได้ประมาณ 15 ครั้งนะครับผมแล้วก็ได้ skin กลับมา ประมาณ 3 skin นะ ซึ่งตีแล้วมูลค่า skin ที่ได้กลับมาก็ 2,390 RP นะก็ถือว่าโอเคกลับมาในรูปแบบ skin ก็มีมูลค่ามากกว่า RP ที่เสียไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว กิจกรรมนี้ลุงบอกได้เลยว่าลิขิตแห่งซาตานเนี่ยลุงเกลือเต็มๆเลยครับ FC ยังไงก็ตามนะ RP ที่ลุงจะต้องเสียไปกับอันนี้ลุงไม่เสียนะครับ ลุงขอเสียให้กับ FC ที่รักของลุงนี่หว่านะครับผมโอเคนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ของลุง แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะครับผม ไปก่อนนะครับ FC บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ